สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มานำเสนอ ต้มยำเย็นตาโฟหมึกยัดไส้จ้า นี่ซูมไปเลย น่ากินไหมเอ่ย ส่วนอันนี้ก็เป็นหมึก นี้มันมีเหลืองนะคะเพื่อนๆ เย็นตาโฟ เขาปรุงมาแล้วอะค่ะ ไม่ต้องปรุงอีกแล้ว ทานได้เลย นี่ ก็มีอันนี้ด้วย นี่มีกุ้งทอด แล้วก็มีเกี๊ยวทอดด้วยนะคะ เขาจะให้มาหนึ่งคนหนึ่งถ้วยแบบนี้ ให้ทุกคน หมึกเป็นหมึก อันนี้ของนิงเอง มัวแต่ถ่ายยังไม่กินคนอื่นเขากินอิ่มกันหมดแล้วค่ะ วันนี้คลิปก็เลยจะสั้นๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาถ่ายสั้นๆนะคะ ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยที่เข้ามาเป็นกำลังใจและรับชมคลิปหนิงตลอดนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะคะ ฝากช่องของหนุงหนิง KJ Channel ไว้ด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ บ๊ายบาย